สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี 2568 เวลา 9:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี 2568 และครบปีที่ 63 แห่งการก่อตั้งฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่เกษตรกรไทย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2568 ภายใต้แนวคิดโคนมไทยพิชิตเป้าหมายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ นิทรรศการแสดงพัฒนาการและการขยายผลฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูงเพื่อเป็นต้นแบบฟาร์มโคนมที่ทันสมัยและเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เกษตรกร ปัจจุบันมีสมาชิกเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาระบบการจัดการอย่างครบวงจรแล้ว 45 ฟาร์ม นิทรรศการแสดงความก้าวหน้าด้านวิทยาการเลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมโคนมในประเทศและการต่อยอดผลงานวิจัยของหน่วยงานต่างๆอาทิสถาบันแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนำเสนอความก้าวหน้าโครงการวิจัยเรื่องการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของจุลินทรีย์โปรไบโอติกด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนนำเทคนิคการห่อหุ้มมาประยุกต์ใช้กับจุลินทรีย์กลุ่มโปรไบโอติก มหาวิทยาลัยมหิดลนำเสนอโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ใช้น้ำนมหรือน้ำนมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสและข้าวผลิตเป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ป่วย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอการพัฒนากลไกการสร้างระบบนิเวศธุรกิจโคนมไทยเพื่อความยั่งยืน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการฟาร์ม รวมถึงสร้างโมเดลพัฒนาผลิตภัณฑ์ ช่วยเพิ่มช่องทางจัดจำหน่าย ขับเคลื่อนผู้ประกอบการแปรรูปผลิตภัณฑ์นม โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดานำเสนอเรื่องการวิจัยนมปรุงแต่งพาสเจอไรส์รสโกโก้ ใช้ของในประเทศที่ปลูกได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดน่าน ช่วยลดการนำเข้า สนับสนุนเกษตรกรไทย และนำวัสดุเหลือใช้จากฟิล์มนมถุงพาสเจอไรส์ขึ้นรูปใหม่เป็นที่รองแก้ว เป็นการ upcycling ยกระดับของเหลือใช้สร้างสรรค์ใหม่สู่ความยั่งยืน สำหรับการประกวดโคนมในปีนี้มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจากทั่วประเทศ ส่งโคนมคุณภาพเข้าประกวด 155 ตัว แบ่งเป็นด้านรูปร่าง 101 ตัว และด้านโคนมให้ผลผลิต 54 ตัว ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดโคนม ประเภทโคนมมาก ท้องแรกอายุไม่เกิน 28 เดือน และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดโคนม ประเภทโคนมมากไม่จำกัดอายุ เป็นเกียรติยศสูงสุดแก่ผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงโคนม และวงการอุตสาหกรรมนมของประเทศ การจัดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ นอกจากจะช่วยให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ได้พบปะผู้เกี่ยวข้องในวงการ แลกเปลี่ยนทัศนคติ และความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่แล้ว ยังทำให้คนไทยเข้าใจความเป็นมา และวิถีอาชีพการเลี้ยงโคนม อาชีพพระราชทานที่สร้างความมั่นคงและยั่งยืน ให้แก่เกษตรกรไทยมานานกว่า 60 ปี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ของมูลนิธิราชสุดา เวลา 17:19 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ของมูลนิธิราชสุดา มีการพิจารณาเรื่องต่างๆ อาทิ รายงานความก้าวหน้าการให้ทุนการศึกษา รายงานผลการดำเนินงานของสถาบันราชสุดาประจำปี 2567สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิราชสุดาและพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้สร้อยพระนามาภิไธยราชสุดาเป็นมงคลนามมีพระราชประสงค์จะให้เป็นกองทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาและการวิจัยในเรื่องของคนพิการทางกายอันได้แก่คนพิการหูหนวกหูตึงพูดไม่ได้หรือพูดผิดปกติพิการทางการมองเห็นความพิการของสมองพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหวให้ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ทั้งยังขยายขอบเขตการให้ความช่วยเหลือด้วยการสนับสนุนการศึกษาในคนปกติที่มีความประสงค์จะทำงานบริการคนพิการเช่นผู้บริหารงานเกี่ยวกับคนพิการครูการศึกษาพิเศษนักวิชาการงานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการรวมถึงการให้บริการที่หลากหลายแก่คนพิการเช่นการให้คำปรึกษาบริการแนะแนวทางงานบริการล่ามภาษามือ โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดกิจกรรมการนำเสนอผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคแรกประจำปี 2568 ณ โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการตามแนวพระดำริมีจังหวัดเข้าร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ในระดับต้นแบบครบทั้ง 20 จังหวัดรวมทั้งมีอำเภอและชมรมเข้าร่วมนำเสนอผลงานรวม 471 แห่งโดยจังหวัดอำเภอและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าในด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเภทจังหวัดคือจังหวัดขอนแก่นยโสธรหนองบัวลำพูอุบลราชธานีร้อยเอ็ดอำนาจเจริญสุรินทร์และอุดรธานี ประเภทอำเภอคืออำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารและอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูและประเภทชมรมจำนวน 22 แห่งและวันนี้มีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทาน ทั้งร่วมกันแสดงความสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เยาวชนไทยปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดรวมถึงวัยรุ่นและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานและผู้ถูกคุมประพฤติในสำนักงานคุมประพฤติได้เป็นสมาชิกและเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการเพื่อเลิกยาเสพติดอย่างถาวร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ